สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผมในช่วงของ Top 11 วันนี้ก็กลับมาพบกับ FC ที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เมื่อวานครับแอดมินไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับเพราะว่าเมื่อวานติดภารกิจนะครับต้องขออภัยเพื่อนๆ มาณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามแอดมินนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็โดยเฉพาะเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ในประเด็นต่างๆนะครับต้องขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับตอนนี้เดินทางมาถึงนัดที่ 23 นัดที่ 24 แล้วนะครับ นัดที่ 23 แข่งไปแล้วนะครับสกิดิ FC ครับทีมชุดใหญ่ของแอดมินนะครับชนะรวด 23 นัด 69 แต้มนะครับตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงอยู่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็คงจะคว้าแชมป์ นะในสมัยนี้ไปครองนะครับสำหรับทีมชุดเล็กก็เช่นกันครับทำผลงานได้ดีนะครับทำผลงานได้เยี่ยมนะครับก็ถือว่า ไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับอีกถ้วยหนึ่งครับสกิดิ FC นะครับได้เข้าไปชิงแชมเปี้ยนลีกนะครับ นะอาจจะคว้าดับเบิลแชมป์นะครับในฤดูกาลนี้นะฮะถ้าสามารถเอาชนะทีมนี้ได้นะครับก็คงจะคว้าแชมป์นะฮะ นี่ครับทีมจากโคลัมเบียนะครับ เข้าไปดูทีมของโคลัมเบียนิดนึงนะครับมีการ ซ่อนนักเตะไว้อยู่นะครับมีการซ่อนนักเตะที่ มีดาวเยอะไว้อยู่นะครับก็คงจะพอจะสูสีกันได้นะครับก็คงต้องลุ้นกันครับว่าทีมของแอดมินนะครับสกิดิ FC จะสามารถผ่านด่าน นัดชิงนี้ได้หรือไม่นะครับ ก็ถือว่าถ้าได้แชมป์นะ ถ้วยนี้ก็จะ แล้วก็แชมป์ลีกนะฮะ ก็ ปีนี้ก็ลุ้นนะฮะลุ้นว่าจะได้แชมป์ทั้ง2แชมป์นี้ไหม แล้วก็มีสิทธิ์เข้าไปชิง ซุปเปอร์คัพด้วยนะครับรายการซุปเปอร์คัพซึ่งจะเอาแชมป์ ซุปเปอร์ลีกแล้วก็ผู้ชนะ แชมเปี้ยนลีกนะครับกับ ผู้ชนะซุปเปอร์ลีกนะครับ มาชิงกันนะครับนี่คือซุปเปอร์ลีกนะครับซุปเปอร์ลีกก็ได้คู่ชิงแล้วนะครับ อันนี้เขาน่าจะเขียนผิดนะครับน่าจะเป็นผู้ชนะแชมเปี้ยนลีกกับซุปเปอร์ลีกนะครับ ก็ลองมาลุ้นกับแอดมินดูนะครับใครว่างก็เข้ามาเชียร์แอดมินได้นะครับในช่วงประมาณ 2 ทุ่ม 47 นาทีนะครับทีมของเพื่อนเป็นไงบ้างครับก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับใต้คลิปนี้กันเลยนะครับ ฝากกันนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ต้องการโทเค็นไปทำทีมเสริมทีมนะครับร้านโทเค็นของคุณเกิดไกรวันยังให้บริการอยู่นะครับลด 50% จากตัวเกมนะครับจากในเกมนี้แล้วก็ยังมีข้อเสนออื่นๆอีกนะครับชอบตัวไหนรักตัวไหนอยากได้ตัวไหนบอกคุณเกิดได้เลยนะครับทักมาใต้คลิปนี้กันเลยครับว่าสนใจโทเค็นลด 50% เดี๋ยวแอดมินส่งลิงก์ไลน์ให้นะครับ วันนี้มี คอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับ น่าสนใจนะครับมาอยู่เดี๋ยวแอดมิน เปิดเข้าไปดูนิดนึงนะครับ มีคอมเมนต์น่าสนใจอยู่นะฮะ ก็คือในประเด็นที่ เพื่อนๆบอกว่า นะครับ อยากให้เขามีตราสโมสรจริงๆ กลับมาขายอีกครั้ง แอดมินก็อยากได้เหมือนกันนะจริงๆมันเคยมีนะครับเคยมีแต่ว่าอาจจะติดในเรื่องของลิขสิทธิ์หลายอย่างทำให้ ตัวนี้หายไปนะครับคุณ user UN บอกว่าแอดมินไม่ลงคลิปเหรอครับอันนี้อ๋อเมื่อวานนี้แอดมินติดภารกิจนะครับก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับ การฝึกจบสกอร์1-1ของผมมันไม่ปลดล็อกอ๋อต้องรอนิดนึงนะครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มเล่นนะครับก็ต้องรอนิดนึงรอเลเวล1ตอนนี้เราเลเวล1อยู่ใช่ไหมก็ต้องรอไปอีกนิดนึงนะครับ แต่สโมสรผมได้แล้วครับจากทีมน้องใหม่ไฟแรงสวัสดีครับแอดมินสวัสดีครับขอบคุณมากนะฮะเพื่อนๆที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับก็ ในหลายๆคนนะครับที่มีปัญหาก็อย่าลืมนะครับใครที่มีปัญหาในการเล่น Top Eleven นะครับก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกับแอดมินได้นะครับส่วนใครที่อยากติดต่อแอดมินทาง LINE ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวแอดมินส่งลิงก์ LINE ให้นะครับคุยกันหลังไมค์ก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับ ช่วงท้ายของฤดูกาลเนี่ยมันจะมีประเด็นหนึ่งที่ แอดมินไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือการซื้อขายนักเตะนะครับการซื้อขายนักเตะที่เป็นการต่อรองนะครับการต่อรองเนี่ยมันจะมีการซื้อขายนักเตะที่ราคาไม่สูงมากนักนะครับและเพื่อนๆก็สามารถต่อรองกับทีมของเพื่อนได้ด้วยนะครับทีมของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนๆนะฮะอย่างเช่นนะครับเราอยู่นี่นะครับเลเวล39นะครับแอดมินก็สามารถไปดูทีมของเพื่อนแล้วก็ ค้นหานักเตะนะที่เพื่อนไม่ได้ใช้หรือเป็นตัวสำรองที่มีดาวสูงๆนะครับแล้วเราอยากได้เราก็สามารถยื่นข้อเสนอได้ตรงนี้นะครับโดยจะยื่นข้อเสนอก็กดบวกไปเรื่อยๆนะครับจะให้เพื่อนเท่าไหร่นะครับจะยื่นซื้อเท่าไหร่ก็ให้เพื่อนได้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ก็คือตัวที่เราจะยื่นข้อเสนอนะครับ ส่วน อันที่เป็นการซื้อขายนะอันที่เป็นการซื้อขายอย่างอื่นก็ยังปกติอยู่นะครับก็แมวมองต่อรองผู้ช่วยก็ยังอยู่ ส่วนในการต่อรองตรงนี้ที่เขา AI เขาจัดมาให้เนี่ยน่าสนใจเหมือนกันนะครับคุณภาพจะอยู่ที่ประมาณ6ดาวนะครับราคาถูกด้วยราคาที่อยู่ที่7โทเค็นนะครับนี่ถ้าเกิดว่าเรายื่นข้อเสนอตรงนี้เราจะให้เขาเริ่มต้นที่7โทเค็นนะครับแล้วก็อาจจะเพิ่มให้อีกนิดนึงนะครับอาจจะเพิ่มได้นะครับเพิ่มไปเรื่อยๆได้นะครับแล้วแต่เรานะฮะ แต่ก็ต้องดูจำนวนโทเค็นของตัวเองนะครับว่าโทเค็นมีพอหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ส่วนกิจกรรมตอนนี้เริ่มหมดไปแล้วเหลือกิจกรรมอยู่กิจกรรมหนึ่งก็คือดวลจุดโทษนะครับนะว่าที่ ซูเปอร์สตาร์นี่ครับก็เดือนจุดโทษนะครับจะสิ้นสุดในอีก1วันข้างหน้านี้เองนะครับก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ นะ สามารถเข้ามาเล่นได้ตลอดนะครับ โอเคนะครับ การเงินไม่มีอะไรนะฮะการเงินไม่มีอะไรนะครับมีแต่ต่อสัญญาการเงินโดยปกตินะครับเท่านั้นเองนะครับ กิจกรรมอื่นๆก็เต็มกันหมดแล้วนะครับเล่นครบกันหมดแล้วนะครับ นี่ครับไม่มีกิจกรรมที่อื่นๆแล้ว มี ข้อเสนอมานะครับก็คือเป็นเสื้อและเป็นตาสโมสรตรงนี้349 บาทนะไอ้ว่าแอดมินว่ามันแพงไปนะ แพงไปอยู่ นะครับ นะ คือเป็นเสื้อเป็นตาสโมสรขายแพงนะ เกมวัดดวงกำลังจะสิ้นสุดในอีก2วันนะครับเกมวัดดวง กำลังจะสิ้นสุดในอีก2วันก็แอดมินมีตั๋วอยู่5ใบยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะเข้าไปลองเล่นดูนะครับ โอเคนะครับก็ ช่วงท้ายของฤดูกาลก็ไม่มีอะไรมากนะครับนอกจากบทสรุปของฤดูกาลนะครับของเพื่อนๆแต่ละคนได้แชมป์อะไรกันบ้างก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับได้แชมป์อะไรกันบ้างมารายงานผลกันได้นะครับ วันนี้แอดมินก็อย่างที่บอกไปนะครับแอดมินมีคิวเตะประมาณ 20:47 น.ถ้าใครว่างก็ นะฮะแวะเวียนมาเชียร์กันได้นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับสำหรับดาวซันโวของปีนี้แล้วก็เรตติ้งสูงสุดของปีนี้รวมทั้งช่วยทำประตูของปีนี้นะครับน่าจะได้ ทั้ง3คนนี่น่าจะเป็นอยู่ในทีมของสกิดิบ FC นะครับโชว์ผลงานได้เยี่ยมมากในฤดูกาลนี้นะครับ เอาละครับในประเด็นอื่นๆก็นะฮะไม่มีแล้วนะครับก็แวะเวียนมาทักทายเพื่อนๆนะครับพอให้หายคิดถึงนะครับแล้วก็ใครที่ มีประเด็นไหนที่ติดขัดติดค้างนะครับไม่เข้าใจในประเด็นไหนหรืออยากให้แอดมินทำคลิปเกี่ยวกับตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับวันนี้คงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
I will always remember.